วิธีจัดลอนผ้าม่านให้ลอนสวยสำหรับลูกค้าที่สั่งผ้าม่านของร้าน
เป๊ะ
Donna Design จากทางออนไลน์ไปแน่นอนนะคะ
นะคะ
ว่าตัวผ้าม่านก็ต้องมีการพับและแพ็คส่ง ซึ่งอาจทำให้ตัวผ้าม่านนะคะ เป็นรอยพับแล้วก็รอยยับได้บ้าง และลอนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าทรงเท่าไหร่นะวันนี้เราจึงอยากมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ
นะคะ
วิธีทำให้ผ้าม่านเป็นลอนสวยง่ายๆด้วยมือเราเองเลย สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือเตารีดตัวเล็กแบบนี้เลยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามแอปต่างๆ
สาม
เลย พิมพ์ว่าเตารีดมือถือนะคะ สิ่งที่สองที่เราต้องมีก็คือถุงมือกันความร้อน โดยเริ่มแรกนะคะ เราต้องมาหาระยะช่องไฟกันก่อน โดยอิงจากลอนไล่จากบนลงล่างนะคะ เราดูก่อนนะว่าลอนมันมีตรงไหนบ้างแล้วเราก็จับ2ลอนมาชนกันตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้มีช่องไฟตรงกลางให้มันลึกเข้าไปเป็นลอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเตารีดไอน้ำของเรานะคะ มาพ่นไอน้ำไล่ลงมาจากบนลงล่าง แล้วก็แช่ตรงปลายเป็นพิเศษแบบนี้เลยนะคะ
หลังจากนั้นความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นค่ะม่านเป็นลอนแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มารีดเก็บงานซะหน่อย เก็บซ้ายเก็บขวาแบบนี้เลยนะคะ รีดซ้ายรีดขวาทั้ง2ลอนที่เราเพิ่งจัดไปเลยนะคะ หลังจากที่เราจัด2ลอนนี้เสร็จนะคะ เราก็เอาลอนตัวซ้ายมาหนีบกับลอนตัวต่อไป แล้วก็รีดเหมือนเดิมซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เรารีดให้มันครบทุกลอนเลยนะ
โดยที่เราไล่ลอนจากบนหัวม่านนะคะ ไล่ลงมาถึงชายม่านเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็มาไล่นั่งเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ จัดลอนอีกนิดหน่อยผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยชัดและสวยขึ้นมากๆ
ลอน
เดี๋ยวเรามาดู before กันนะคะ นี่รูปก่อนหน้าที่เราจะรีดหลังเรารีดจัดลอนแล้วลอนเป๊ะสวย perfect มากๆเลยสวยอยู่แล้วยิ่งสวยขึ้นไปอีก
ผ้าม่านที่
ถ้าใครสนใจผ้าม่านสวยๆแบบนี้สามารถทักมาสอบถามทางร้าน Donna Design ได้นะ หรือถ้าใครชอบเทคนิคแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามทางร้านไว้ด้วยนะคะ